โอ้ย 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 โอ้นอมาบัดนี้นางสิพันละนาเรื่องก่อนลำไหลซ้ำมีก่อนลัศจรรย์พันละนาต่อเรื่องลำให้หมู่เพิ่นฟังอัศจรรย์ใจกุ้งหลังงอเหยียดบ่ออกจักไปบอกให้กุ้งพุ่งนั่นจังบ่มีอัศจรรย์มากมีบัวทีน้ำนาอัศจรรย์คงคาแม่ละที่เที่ยวเยินเขาคืนมีหินกั้งอัศจรรย์หลายบอนสิได้งุมงอนให้ไกลสู่ผู้ประสงค์ฟังเสียงฟ้าห้องโป่งสิลงบอนอัศจรรย์นกเขาขันยำแรงสิแต่งเอาไฟซ้อนอัศจรรย์ใจน้องอยากหมายนอนน้ำพีอัศจรรย์หางลีบัดว่าน้ำลุ่นตอนผู้ชายให้ไม่แล่นน้ำอัศจรรย์ใจอายป้าเมียซ่อนหูเก่าอัศจรรย์ตั้งแต่เต่าผู้ชายเห็นอยากดมเห็นอยากก้มดมเลื่อยอยู่บ่เศร้าอัศจรรย์ใจเจ้าหนังหูขึ้นหลังอัศจรรย์ทั้งปลายนายบ่มีหนังหนาอัศจรรย์ขาส่งส่งอังกฤษมันเข่งติ่งแต่หัวอึงเผาลุงหยอใส่แต่ขาแพงมา เอ้ย แล้วบัดนี้จ้อนเลือกบอลอัศจรรย์วันคืนปีเดือนแถมทายเราดูเดือนหาอัศจรรย์ฝนฟ้าตกมาแต่อากาศหินขาดน้ำลุ่นแก้งแสงฟ้ามันส่องใสน้ำไหลลงเขาขันอัศจรรย์หลายอย่างอัศจรรย์ตั้งแต่สร้างตาหน่อยหน่อยตูนั่นมันใหญ่สูงสังขารปรุงมาให้ไผมันให้เจ้าบึงอัศจรรย์ไปเฮิงหากสิเห็นบอนบันเป็นคอแม่นหำฮอนอัศจรรย์ตั้งแต่มอนเอาตั้งแต่มอนเกลือน้ำบ่กินพ่อเม็ดใหญ่สูงสมดามอัศจรรย์มันสร้างเฮือนห้างได้อยู่อัศจรรย์นอมูไหมมันมาจากมอนนอนหาเป็นสี่สามยามเฮาเอาท่อผ่าไหมลัง ย่อมคังเอามาปกกะบังผู้ใส่หุ่มเป็นหอดีเรื่องมูนี้เป็นสิ่งอัศจรรย์อัศจรรย์ใจอ้ายอย่าล่ำได้เบ้าง่ายอัศจรรย์ผู้ใส่รักษาหนังบ่กุม ลุดป่าไว้ แม่นบางป่ายนวลในใน เอ้ย